ใส่เลือดไก่ด้วยนะคะ เออ ทำกับข้าวจะว่าใครใส่น้ำปลาด้วยค่ะเพื่อนๆ อืม เยี่ยมบ้านเฮ้าเลยค่ะเด้อ น้ำยาป่าแต่เอาไก่ทำนะคะ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดหอมๆก่อน ไปค่ะต้นหอมค่ะอืม เห็นไหม บอกค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้ว ซีมังจังไหนโอ้ยว่าในใส่น้ำปลาไหล ใส่น้ำปลาร้าก่อนจัก จักสองกับพี่ อ่า ใส่เกลือเพิ่มอีก
ก็ทำได้แล้วผมมันนั่ง ก็ เรื่อยมัน มันไหนนี่จัง
อืม น้ำจิ้มไก่ไหม ใช้น้ำปลาร้าก่อนจัก จักสองกับพี่
อ่า
อืม ล่อล่อหม้อสุกก่อนยังสิใส่ต้นหอมลงไปเนาะค่ะเนาะเป็นน้ำยาอีสาน เสร็จแล้วมาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ อร่อยด้วยกันค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ
เรื่อยมัน มันไหนนี่จัง
อืม
มันว่าเพื่อนมันหลาย นี่ยัง ตายสองขวบ
ตักฟองออกก่อนค่ะ ใส่เลือดไก่ด้วยนะคะ เออ ใส่ เดี๋ยวให้นอนใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าหอมหอม ผงนัวเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อร่อยด้วยกันค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ
เรื่อยมัน มันไหนนี่จัง
อืม อืม ตักฟองออกก่อนค่ะ หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ
มันว่าเพื่อนมันหลายๆ นี่ยัง ตายสองขวบ
ซีมังจังไหนโอ้ยว่าในใส่น้ำปลาไหล ใบมะกรูดใส่ชีสใส่มันจะได้หอมหอม หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ เต็มหม้อเลย ถ้าฝากพี่ฝากน้องจะได้กินน้ำกัน เดี๋ยวให้น้อยใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าหอมๆ หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะใส่ลูกชิ้น หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ อร่อยด้วยกันค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ ตักฟองออกก่อนค่ะ ผงนัวเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย แซ่บ จะกินก็พักกัน หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ แซ่บ จะกินก็พัก จองด้วยค่ะเด้อพักกันจอง
มันว่าเพื่อนมันหลาย ไอ้เหี้ยมันตายสองขวบ
ใส่เลือดไก่ด้วยนะคะ เออ